สวัสดีค่ะ และนี่คือรีวิวที่ดังที่สุดของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ พูดกันแต่เรา ค่ะและหลังจากนะคะที่เราได้ทำการรีวิวเพนท์เฮาส์สุดหรูไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะ ตามสัญญาว่าเราจะพามาบุกเพนท์เฮาส์หรูอีกห้องหนึ่งนะคะ ซึ่งหลังจากคลิปที่แล้วนะคะ เราได้รับการตอบรับและ feedback ที่ดีมากนะคะ มีลูกค้าที่สนใจนะคะ ที่จะมาดูห้องกับเราเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นดารา นักแสดง นางแบบหรือแม้แต่นักการเมืองชื่อดังนะคะ ซึ่งไม่ขอเอ่ยชื่อเนาะเดี๋ยวเราจะโดนรวบค่ะ วันนี้นะคะวนาก็ทำตามสัญญานะคะจะพาทุกคนนะคะมาบุกห้องเพนท์เฮาส์หรูอีกห้องหนึ่งนะคะ จะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวถ้าคุณพร้อมแล้ว ทีมงานพร้อมแล้ววนาพร้อมแล้ว ช่างไฟ ช่างแต่งหน้า พร้อมตามมาเลยค่ะ ค่ะ และเพนท์เฮาส์หรูห้องนี้นะคะ ตั้งอยู่บนจุดที่สูงที่สุดของเมืองพัทยา และวิวที่สวยที่สุดของเมืองพัทยาค่ะ นั่นคือเขาพระตำหนักค่ะ โดยเพนท์เฮาส์ตัวนี้นะคะ จะมีพื้นที่ใช้สอยทั้งหมด สามร้อยหกสิบ ตารางเมตร มีด้วยกันทั้งหมดนะคะ สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ และสระว่ายน้ำส่วนตัวค่ะ โดยเพนท์เฮาส์หรูห้องนี้นะคะ ได้รับการออกแบบจากนักออกแบบชื่อดังชาวต่างชาตินะคะ ซึ่งคอนเซปต์ของห้องนี้นะคะ ก็จะยังคงความเป็นคลาสสิกหรูหรา แล้วก็ให้ความรู้สึกสบายเหมือนเดิมค่ะ ซึ่งเราจะเห็นได้ว่านะคะ สีหลักๆที่ใช้ในห้องเพนท์เฮาส์หลังนี้ก็จะเป็นสีขาวและสีดำค่ะ และนี่คือพื้นที่นะคะ เรียกว่าเป็นพื้นที่ Open Kitchen นะคะ จะเห็นได้ว่านะคะ มีการตกแต่งดีไซน์หรูหราด้วย เฮ้ย ใครกดอะไรอ่ะ
มันมีรีโมทป่ะคุณ
อ๋อ นี่ไง เธอกดรีโมทใช่ไหมเมื่อกี้ อ๋อ เลิศเนาะ สามารถกดแบบว่าขึ้นลงได้ เออ ก็คือไม่ใช่แอร์นะคะ หรือพัดลมนะคะ อย่าหน้าไปอังแบบนี้นะคะ ไม่ใช่ อันนี้คืออะไรนะคุณ
ที่ดูดควัน
hood อ่ะ เออ ใช่ ที่ดูดควัน เพราะว่าอะไร เพราะมันเป็นครัว open ไงคุณนะทำอาหารใช่ปะ มันก็จะมีก็เรียกว่าส่งกลิ่นโชยอะไรเงี้ย ก็เลยต้องมีตัวนี้จัดการ เนาะ ดูดควันไปไม่ให้กลิ่นออกนะคะ แล้วก็จะเห็นได้ว่านะคะ kitchen ที่นี่เป็น kitchen แบบว่า full มากๆนะคะ ว่าจะเป็นในส่วนของตู้เย็นนะคะ สีดำ อุ้ย ขอได้ไหม หิวน้ำอ่ะ นี่นะคะ อันนี้ก็ตู้เย็นหมดเลยนะเนี่ย ที่เห็นแบบเนี้ย อ๋อ แต่แค่มันเล็กแค่นี้นะคะ อ่างล้างนงอ่างล้างหน้านะคะ
ล้างมือ
<laughs> อ่างล้างมือ แต่จริงล้างหน้าก็ได้นะ อ่างล้างมือนะคะ ทำกับข้าวตรงนี้ นี่ ไมโครเวฟนะคะ เตาอบนะคะ เก๋อะ จะบอกว่าเป็นอีกเออเขาเรียกว่าอะไรอะ จะบอกว่าเป็นสไตล์ยุโรป kitchen นะคะซึ่งสวยแล้วก็น่าใช้มากมันเหมาะคือเขาทำไปได้ลงตัว เหมาะคือวางตำแหน่งตำแหน่งดีทรงดีไซน์สีคือเขาเรียกว่า มันใช้ได้จริงด้วยแล้วก็สวย match กับดีไซน์ของห้องมาก อืมน่าสนใจค่ะ ไปเดี๋ยวไปห้องต่อไปกัน เอาละค่ะและแล้วก็ถึงเวลาที่มนาอยากโชว์ทุกคนมากนะคะก็คือการสำรวจในส่วนของห้องนอนซึ่งอย่างที่บอกไปนะคะว่าห้องนี้มีห้องนอนทั้งหมดสามห้องนอนด้วยกันนะคะแต่เราตอนนี้นะคะมนาจะพามาดูห้องนอนห้องแรกนะคะที่ถือว่าเป็นห้องนอนที่สวยแล้วก็ประทับใจมนาที่สุดนะคะถ้าคุณพร้อมแล้วตามดิฉันมาค่ะ ค่ะและนี่ก็คือห้องนอนนะคะที่เป็นห้องที่มนาชอบมากนะคะจากทั้งหมดสามห้องนะคะ เดี๋ยวเรานั่งคุยกันแป๊บหนึ่งเนาะ ห้องนอนนี้นะคะอย่างที่เห็นไปนะคะว่าจะมีเฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างเนี่ย built-in ครบมากนะคะทั้งเตียงนอนนะคะโซฟานะคะตู้เสื้อผ้าห้องน้ำนะคะและที่สำคัญนะคะห้องนอนห้องนี้นะคะยังได้วิวสวยๆอย่างวิวของทะเลอีกด้วยค่ะ ไปเดี๋ยวจะพาไปดูวิวกัน นี่นะคะแล้วก็เป็นห้องนอนที่สองนะคะห้องนี้ก็จะมีความเขาเรียกว่าเขาเรียกว่ามีความอะไรอะพัชจี้มันจะเป็นเฟอร์นิเจอร์ดำอะ ขาวอะ
ออกเป็นแบบไม้ดำเหรอ
ใช่มันมันเป็นไม้นะคะเป็นไม้สีดำซึ่ง ซึ่งมันก็เอาจริงๆมันก็หรูหรานะคะสวยอีกห้องหนึ่งเหมือนกันแล้วก็ห้องนี้จะเป็นห้องที่มี space กว้างนะคะจะมีในส่วนของเอ่อ มุมห้องรับแขกที่กว้างนะคะแล้วก็ยังได้รับวิวทะเลเหมือนเดิม ใช่ อืมเตียงดีมากเลยอ่ะเป็นเตียงแบบ เจ้าหญิงอ่ะแต่เป็นสีดำอ่ะ ห้องน้ำนะคะ สำหรับห้องน้ำที่นี่ก็ ก็ถือว่าใหญ่นะกว้างอืมแยกเป็นสัดส่วนนะคะทั้งส่วนของอาบน้ำก็ส่วนของการใช้เขาเรียกว่า โถส้วมไปค่ะทำการสำรวจห้องที่สองเสร็จแล้วเดี๋ยวมันจะพาไปดูห้องนอนห้องที่สามกันนะคะ ว่าจะมีความเก๋ มากน้อยกว่ากันขนาดไหน ตามมาเลยค่ะ นี่นะคะเจอแล้ว
เอ้านอนในห้องน้
นอนในห้องน้ำไม่จริงๆก็คือว่าเขาออกแบบมาเป็นสองประตูนะคะคุณสามารถออกมาได้ทางในส่วนของที่เป็นประตู connect กับห้องน้ำแล้วก็ประตูที่ connect กับห้องนอนตรงนู้น อ๋อห้องนี้ก็โอเคนะก็มีความเป็นแบบว่าขาวดำแล้วก็สีเงินเหมือนเดิมนะคะ เขาเรียกว่าคงคอนเซ็ปต์ได้อย่างหรูหราแต่ฉันชอบฉันชอบในมุมตรงนี้เธอมันเป็นแบบ เป็นมุมเมืองอะ เห็นปะ
เหมาะสำหรับคนรับแดด
ใช่ ซึ่งตอนกลางคืนเธอจะเห็นว่ามันจะไม่น่าเบื่อเหมือนเหมือนเหมือนวิวของทะเล เพราะมันจะมืดหมดใช่ไหม ส่วนมุมเมืองเนี่ย พอยิ่งมืดมันยิ่งเห็นแสงสว่างของแบบบ้านเรือนอะไรเงี้ย แล้วก็รถราจากการใช้ถนนไม่น่าเบื่อ แล้ววิวดีด้วยนะ
ห้องไม่มีจากุซซี่หรอแก
บ้าเหรอเธอ ห้องระดับเพนท์เฮาส์หรูขนาดนี้ จากุซี่เล็กๆเขาไม่เอามาลงจ้ะที่นี่นะคะเขายังมีเขาเรียกว่าเป็นสระว่ายน้ำส่วนตัววิวทะเลหนึ่งร้อยแปดสิบองศาด้วยไป เดี๋ยวไปดูพูดแล้วก็ I can't wait to show you guys สีดีมากเลยอะ และนี่นะคะก็จะเป็นแป๊บหนึ่งนะคะร้อน และนี่ค่ะที่บอกไปก็เป็นในส่วนของสระว่ายน้ำส่วนตัวนะคะ ซึ่งจะมีขนาดใหญ่เขาเรียกว่ามีความยาวที่พอดีนะคะ กับการกับการใช้สระประมาณ สามถึงสี่ คนนะคะ และด้วยวิวที่ได้รับก็คือบอกว่าคุ้มค่ามากนะคะ เป็นสระส่วนตัววิวทะเลแล้วก็วิวเมือง เก๋มากใครที่แพ้คลอรีนนะคะ หรือว่าทำสีผมมาแล้วลงน้ำแล้วกลัวว่าสีผมจะเปลี่ยนไปนะคะ ด้วยฤทธิ์ของคลอรีนไม่ต้องกลัวอันนี้คือสระว่ายน้ำที่ใช้กับน้ำเกลือนะคะ เขาเรียกว่ามันดีต่อผิวพรรณเราด้วยนะ ช่วยในเรื่องของเขาเรียกว่ากำจัดแบคทีเรีย แล้วก็ เหมือนสครับมามึงเหมือนแช่สครับอ่ะ และก็ข้างล่างนะคะถัดจากสระว่ายน้ำไปก็จะเป็นในส่วนของ terrace นะคะ ก็ยังคงตกแต่งในส่วน ตกแต่งแบบโซฟาแล้วก็เฟอร์นิเจอร์ไม้เก๋ๆเดี๋ยวเราไปดูกัน นี่นะคะ ลงมาจากสระก็ connect โดยตรงกับ terrace นะคะ มุมนั่งเล่นชิลๆข้างนอกอีกมุมหนึ่งที่ถือว่าสวยนะ เป็นการตกแต่งดีไซน์แบบว่าใช้เฟอร์นิเจอร์หวาย เฟอร์นิเจอร์หวายนะคะ แล้วก็ มีความแบบเออ comfortable อ่ะ relax ดีอะเธอ ไฮไลท์จริงๆก็คือว่าเป็นวิวที่แบบเห็นในช่วงของพระอาทิตย์ตกดิน จะสวยมากตรงนี้
แต่เฟอร์นิเจอร์แปลกๆอ่ะเหมือนไม่ค่อยเห็นในช็อปทั่วไปอ่ะ
ไม่ไม่ไม่เพราะว่าจะบอกว่าคุณไม่สามารถเห็นแน่นอน เพราะว่าเฟอร์นิเจอร์ที่เห็นเนี่ยเขา import มาจากในฝั่งของอิตาลีแล้วก็ฝรั่งเศสแน่นอนค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะบอกว่าราคานี่ หกหลักอยู่นะ ค่ะและทั้งหมดทั้งมวลที่เราโชว์ในวันนี้นะคะ ก็เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งนะคะเล็กๆของเพนท์เฮาส์หลังนี้นะคะ จริงๆ อยากให้ทุกคนมาเห็นในตาตัวเองเนาะเพราะว่าจากที่เราสัมผัสมา เขาเรียกว่าเนื้อตาแท้อะมันจะเห็นความสวยแล้วก็ความหรูหรามากกว่าเห็นผ่านเลนส์แน่นอนค่ะ และสำหรับใครนะคะที่ชอบเพจนะคะ อย่าลืมให้เข้าไปที่ Facebook Fanpage หรือว่า YouTube นะคะ สามารถกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ให้มะนาวด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งคลิปนะคะ ที่เรารู้สึกว่า หรูอ่ะเออมีประโยชน์แล้วก็หรูหราแล้วก็รู้สึกเหมือนแบบมันไม่ใช่ทุกวันที่เราจะมีแบบนี้เข้าใจปะที่เราจะได้อยู่บนเพนท์เฮาส์หรูแบบ หกหลักแปดหลักอ่ะแปดหลักใช่ปะหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านสิบ แปดหลักเออสิบล้านหลักสิบล้านนะคะจะบอกเลยว่าไม่ใช่ธรรมดาแน่ๆนะคะก็อยากจะฝากไว้นะคะสำหรับใครนะคะที่กำลังมองหานะคะไม่ว่าจะเป็นอสังหาริมทรัพย์ต่างๆนะคะทั้งบ้านนะคะที่ดินคอนโดนะคะที่พัทยานะคะสามารถติดต่อพวกเราได้นะคะทางแฟนเพจนี้หรือว่าสามารถติดต่อได้ที่เว็บไซต์นี้นะคะ Sun City นะคะแล้วก็ให้พวกเราสองคนนะคะช่วยเป็นส่วนหนึ่งนะคะในการหาบ้านสวยๆบ้านในฝันของพวกคุณนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราสองคนต้องลาไปแล้วนะคะไปละสวัสดีค่ะ